สวัสดีครับ ผมบัต B B Battery พวกเราคือ B B Battery Delivery ผู้ให้บริการเปลี่ยนแบตเตอรี่รถยนต์นอกสถานที่
สวัสดีครับ ผมบัสจากร้าน B B Battery นะครับ มีลูกค้าโทรเข้ามาสอบถามที่ร้านของเรานะครับว่า เราเคยเปลี่ยนแบตเตอรี่ Mini Cooper F ห้าเจ็ด หรือเปล่านะครับ มันเปลี่ยนยากไหมมันเปลี่ยนยังไงแบตเตอรี่มันอยู่ตรงไหน เพราะว่าเขาพยายามดูแล้วเขาไม่รู้ว่าแบตเตอรี่มันอยู่ตรงไหนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูผลงานการเปลี่ยนแบตเตอรี่ Mini F ห้าเจ็ด ของทางร้าน บี บี ของเราครับ
นี่ก็เป็น Mini Cooper F ห้าเจ็ด นะครับ ที่ลูกค้าเข้ามาใช้บริการเปลี่ยนแบตเตอรี่ที่ทางร้านของเรานะครับ
ในการเปลี่ยนก็ไม่ยากนะครับ ดูตามคลิปนี้ก็สามารถทำได้เลย
เริ่มต้นก็ถอดน็อตยึดท่อกรองอากาศออกนะครับ เป็นน็อตเบอร์สิบ แล้วก็ดึงออกแบบนี้นะฮะ เรียบร้อยยางขอบก็ดึงออกมาไว้รอได้เลยนะครับ มีการถอดเข็มขัดรัดกรองอากาศออกนะครับ ซึ่งเราก็ต้องถอดตัวกรองอากาศนี้ออกด้วยนะครับ ในการเปลี่ยนแบตเตอรี่ Mini Cooper F ห้าเจ็ด ตัวสายไฟนะครับที่เสียบอยู่ตรง Airflow เนี่ยนะครับ จริงๆก็ถอดก็ได้ไม่ถอดก็ได้นะครับ อันนี้ช่างเราเลือกวิธีที่จะไม่ถอดนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีกิ๊บนะครับ อยู่ด้านขวา ก็ถอดได้นะครับ ตามนี้เลย เท่านี้นะครับ ก็จะเริ่มเปิดฝาออกมาได้แล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นกิ๊บนะครับ สามตัว ดึงออกมาแบบนี้นะครับ หนึ่งชิ้น ต่อมาก็เป็นฝาปิดแบตเตอรี่ก็โอเค เจอหน้าตาแบตเตอรี่แล้วนะครับ เป็นแบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม ของ วาต้า นะครับ เดี๋ยวเรามา test แบตเตอรี่ลูกค้าก่อน อาการเบื้องต้นนะครับ
ว่า
ที่ลูกค้าเล่าให้ฟังก็สตาร์ทติดบ้าง
มีสภาพเป็นยังไงนะครับ
ไม่ติดบ้าง อืดๆหนืดๆนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูว่าค่า ซี ซี เอ จาก แปดร้อย นะครับ มันจะเหลือสักเท่าไหร่ เนี่ยฮะ เหลือแค่ สองร้อยเก้าสิบ นะครับ นี่ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้การสตาร์ทนะครับ มันไม่ปกติ ก่อนเปลี่ยนนะครับ ก่อนถอดแบตเตอรี่เราก็ต้องเลี้ยงไฟไว้นะครับ ตำแหน่งขั้วบวกขั้วลบมีไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ยึดตามนั้นเลยนะครับ ตอนนี้ช่างเราก็กำลังทำการถอดขั้วแบตเตอรี่ขั้วบวกและขั้วลบออกนะครับ จากนั้นก็จะทำการสไลด์แบตเตอรี่ออกมาแบบนี้นะครับ ในคลิปนะครับอาจจะถ่ายไม่ครบถ้วนนะครับ มีการเปิด หรือว่าถอดแผ่นกั้นแบตเตอรี่ด้านข้างออกไปแล้วนะครับ ก็เลยสไลด์ออกมาได้ง่ายๆแบบนั้น เดี๋ยวดูตอนจบนะครับ จะมีการใส่ แผ่นปิดด้านข้างแบตเตอรี่ นะครับ มันก็จะ มองไม่เห็นด้านข้างของแบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้ช่างเราก็ทำการติดตั้งแบตเตอรี่ลูกใหม่ไปแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบตแท้ติดรถ เหมือนเดิม ของ Mini Cooper เอฟ ห้าเจ็ด เลยนะครับ เป็นวาต้าชนิด เอ จี เอ็ม นะครับ ยึดฐานน็อตให้เรียบร้อยนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นไขขั้วแบตให้แน่น ก็ถอดตัวเลี้ยงไฟได้นี่นะครับ ตัวฝาครอบด้านข้างที่ผมพูดถึงอาศัยท่อ เดรนแก๊สออกนิดนึงนะครับ แล้วก็ปิดฝาครอบด้านข้างออกไป ปิดฝาครอบเข้าไปมีน็อตยึดนะครับ เบอร์สิบสาม สองตัว ตามรูปที่เห็นเลยนะครับ ก็ถ้าใครไม่เคยเปลี่ยนหรือว่าช่าง ที่ไม่เคยเปลี่ยนนะครับ ก็มาดูคลิปนี้ได้นะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่ กำลังจะใช้บริการเปลี่ยนแบตเตอรี่ Mini Cooper เอฟ ห้าเจ็ด นะครับ ก็ มันก็เปลี่ยนไม่ยากนะครับ ผมคิดว่าร้านแบตเตอรี่ทุกร้านนะครับ ที่มีประสบการณ์ในการ เปลี่ยนแบตเตอรี่ มา แล้ว ถึงจะไม่เคยเปลี่ยน Mini เอฟ ห้าเจ็ด นะครับ แต่ให้ดู คลิปนี้หรือว่าให้ทำเองเนี่ย ผมว่าช่างส่วนใหญ่ก็ทำกันเองได้นะครับ แต่ว่า ลูกค้าเนี่ยอาจจะ รู้สึกว่าไม่มั่นใจนะครับ เพราะ ส่วนใหญ่นี่ก็คือมีข้อมูลกันมาบ้างแล้วนะครับว่ามันเปลี่ยนยาก มันรื้อยาก มันรื้อเยอะ นะครับ ซึ่งจริงๆมันก็รื้อเยอะนะครับ แต่ถามว่ายากไหม ถ้าคนเคยทำทำบ่อยๆก็ไม่ยากนะครับ แล้วก็ถ้าไม่เคยทำเลยนะครับ ดูคลิปของ บี บี Battery ที่เราทำไว้ให้เนี่ยนะครับ ก็สามารถทำตามได้เลยนะครับ ตัว Mini Cooper เอฟ ห้าเจ็ด นะครับ ในการเปลี่ยนแบตเตอรี่เนี่ยนะครับ ก็จะมีการรื้อนู่นนี่นั่นค่อนข้างเยอะชิ้นหน่อยนะครับ ไขเข็มขัดรัดท่อกรองอากาศให้แน่นนะครับ ตรวจเช็คทุกอย่างให้ดีนะครับ ถ้าถ่ายรูปหรือว่าถ่ายวิดีโอไว้ก่อนทำการรื้อก็จะดีมากเลยนะครับ ป้องกันการลืมนะฮะแต่ว่า ไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับใครที่ไม่เคยเปลี่ยน หรือว่าลูกค้าท่านใดที่จะไปเปลี่ยนร้านที่ อาจจะแบบว่า เรารู้สึกว่าเขาจะเปลี่ยนได้หรือเปล่านะนะครับ ก็เปิดคลิปนี้ให้เขาดูก็ได้นะครับ เขาก็ทำตามได้ง่ายๆเลยนะครับ มันไม่ยาก แต่อย่างที่บอกไปนะครับ ผมมั่นใจว่าช่าง หรือว่าร้านแบตเตอรี่ที่เปิดกันมายาวนานนะครับ มีประสบการณ์ในการหรือการถอดมา ไม่น่าจะยากเกินความสามารถของช่างเรานะครับ ให้เวลาอาจจะใช้เวลานิดนึงสำหรับคนที่ไม่เคยหรือเคยถอดอ่ะเรียบร้อย ก็ B.B. Battery นะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ในการทำคลิปดีๆแบบนี้ B.B. Battery แบตหมดกดสั่ง บี บี ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง แปด ร้านเปิดทุกวันนะครับ